ผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สำนักงานเกษตรอำเภอสังขบุรี ได้รับงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งบลงทุน จำนวน สอง รายการ
หนึ่ง
งบปรับปรุงอาคารสำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรี ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จำนวนหนึ่งแห่ง เป็นเงิน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ปัจจุบันดำเนินการถึงขั้นตอนการประกาศผู้ชนะการเสนอราคา สอง งบก่อสร้างรั้วพร้อมป้าย สำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรี ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จำนวนหนึ่งแห่ง เป็นเงิน สามแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ปัจจุบันดำเนินการถึงขั้นตอนการประกาศผู้ชนะการเสนอราคา สำนักงานเกษตรอำเภอสังขบุรี มีการดำเนินการทำประชาคม และตรวจสอบแปลงข้าว มันสำปะหลัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ตามที่เกษตรกรได้ปรับปรุง และขึ้นทะเบียนเกษตรกรหลังการเพาะปลูก
ควรยกมือเลยค่ะ
เดี๋ยวยกมือก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวให้เรียกชื่อเรามาเซ็นอีกรอบหนึง
อ่าโอเค อีกสองนาสองอาทิตย์นะคะ สามารถไปเช็คเงินได้ว่าเงินเข้าหรือยัง
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ชื่อนางสาวนุชลีคำมีนะคะ ตำแหน่งเกษตรอำเภอสังขละบุรีค่ะ
ปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า นะคะ ก็มีมติครม.และอนุมัติเงินช่วยเหลือแล้วนะคะ ก็คือทุกท่านเนี่ยที่ปลูกปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า นะคะ
มีการติดตามตรวจสอบพื้นที่แปลงที่มีการขึ้นทะเบียนเพาะปลูกครั้งแรก โดยเจ้าหน้าที่ร่วมกับผู้นำชุมชน และอาสาสมัครเกษตร พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี
ทางสำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรี ได้มีการลงพื้นที่ติดตามในแต่ละตำบลของอำเภอสังขละบุรี โดยเจ้าหน้าที่ต้องมีการวางแผนก่อนการเข้าพื้นที่ เนื่องจากไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ในบางพื้นที่ และต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางในสภาพพื้นที่ลาดชัน
สำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรี ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ